สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมถุน แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้าแล้วตีความหมายออกมาเป็นคำพยากรณ์ จึงเน้นดูเป็นลัคนาและราศีเป็นหลักนะครับ นอกจากนี้จะใช้ศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ในการดูเพื่อเสริมความแม่นยำของคำพยากรณ์ให้ไว้เป็นแนวทางแก้ไขปัญหาหรือคำแนะนำเด่นๆประจำราศีอีกด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านที่เข้ามาชมได้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ ชาวราศีเมถุนมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศี ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดาวประจำราศีของท่านยังคงสถิตในราศีมังกรจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ และยังมีดาวอีกหลายดวงที่โคจรโยกย้ายซึ่งจะส่งผลต่อดวงชะตาในด้านต่างๆของท่านอย่างไรบ้างขอเชิญมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ในด้านการงาน ดาวศุกร์สถิตในราศีมังกรร่วมเรือนกับดาวเสาร์ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ท่านมีเกณฑ์จะต้องจัดการหรือต้องสะสางงานค้างคางานเก่าที่สะสมมาตั้งแต่ปีที่แล้วหรือไม่ท่านก็อาจจะถูกมอบหมายงานให้ทำเพิ่มขึ้นจากหน้าที่เดิมก็เป็นได้ ท่านที่เป็นหัวหน้าหรือทำงานเป็นทีมควรเอาใจใส่ตรวจเช็คงานของลูกน้องให้รอบคอบนะครับเพราะอาจจะเกิดความผิดพลาดทางการงานจากบริวารแวดล้อมได้นะครับ นอกจากนั้นท่านควรระวังการใช้คำพูดที่อาจจะก่อให้เกิดการเข้าใจผิด และหลีกเลี่ยงการปะทะทางอารมณ์กับคนรอบข้าง รวมไปถึงพยายามที่จะไม่แสดงความคิดเห็นในเชิงขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องทำงานในลักษณะของการเดินทางไปโน่นมานี่ไม่อยู่กับโต๊ะอาจจะมีโชคดีจากการทำงานเกิดขึ้นได้นะครับ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์โคจรสถิตในราศีกุมภายใต้ภพสุภะ ท่านมีโอกาสจะเกิดมิตรภาพที่ดีในที่ทำงานหรืออาจจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงหรือ connection ในการติดต่อประสานงาน อย่างไรก็ตามในช่วงสามสัปดาห์แรกของเดือน ให้ท่านพยายามประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนนะครับ พอพ้นวันที่ ยี่สิบสาม เข้าสู่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ทุกอย่างจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น เพราะดาวประจำตัวของท่านจะโคจรพ้นจากดาวเสาร์เข้าสู่ราศีกุมภายใต้ภพสุภะ ซึ่งเป็นภพที่มีความหมายถึงความดีงาม ความราบรื่น ความร่มเย็นเป็นสุข การงานของท่านจะเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น ทุกอย่างที่เคยติดขัดก็มีเกณฑ์ว่าจะราบรื่นขึ้น และจะเห็นผลดีขึ้นในช่วงเดือนมีนาคม และพอในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ดาวพฤหัสบดีจะโคจรให้คุณแก่เจ้าชะตา ดังนั้นในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านอดทนกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ด้านโชคลาภและการเงิน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ท่านยังสามารถที่จะประคับประคองตัวและหมุนเงินได้ดีอยู่นะครับ แต่ท่านก็ยังคงต้องใช้ความระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายอยู่บ้างนะครับ หากท่านกำลังมีแผนในการใช้เงินก้อนในการลงทุน หรือว่าจะซื้อของชิ้นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน หรือกำลังตัดสินใจว่าจะเป็นหนี้ในระยะยาว ในช่วงเดือนนี้ก็ขอให้เลื่อนออกไปก่อนนะครับ เนื่องจากท่านมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจผิด จนอาจนำมาซึ่งความผิดพลาดในภายหลังได้นะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์โคจรสถิตในราศีกุมภายใต้ภพสุภะ การเงินการทองของท่านจึงเริ่มจะดีขึ้นนะครับ ดังนั้นในเดือนนี้ท่านต้องประคับประคองสถานการณ์ต่างๆ ทางด้านการงานและการเงินไปก่อน รอจังหวะฟ้าเปิดในปลายเดือนกุมภาพันธ์ เข้าสู่เดือนมีนาคมแล้ว ทุกอย่างทั้งเรื่องการงานการเงิน ก็จะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น การเงินของท่านจะค่อยๆฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ บางท่านที่พื้นดวงชะตาไม่มีดาวเสีย พอพ้นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมไปแล้ว ก็มีเกณฑ์ว่าจะประสบผลสำเร็จทางการเงินก็เป็นได้ครับ ในเดือนนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะเกิดค่าใช้จ่ายไปกับสุขภาพของบุตรบริวารและสัตว์เลี้ยงนะครับ หากไม่เช่นนั้นก็อาจจะต้องมีการซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือจะต้องซื้อของใหม่มาทดแทนของเก่าที่เสียหายภายในบ้านก็เป็นได้ครับ ด้านความรัก ท่านที่มีคู่ครองคนรักแล้ว คู่ของท่านอาจต้องเดินทางไกล หรือมีเหตุให้ต้องห่างไกลกันจากภาระหน้าที่ หรือไม่เช่นนั้นในเดือนนี้ ท่านอาจจะมีโอกาสที่จะเกิดความเข้าใจผิดทางคำพูด จนนำมาสู่การทะเลาะกันได้นะครับ ท่านจึงควรถนอมน้ำใจต่อกันเข้าไว้ ในท่านที่ยังโสด ในเดือนนี้ก็อาจจะมีคนเข้ามาทำความรู้จัก ก็ขอให้ท่านศึกษากันไปก่อน และอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจนะครับ และแนวทางจากไพ่ทาโร่ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ชาวราศีเมถุนได้ไพ่ Temperance Knight of Pentacles และ Ten of Wands นะครับ จากไพ่สามารถทำนายได้ว่า ท่านอาจพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางหรือการโยกย้ายอะไรบางอย่างนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของงานหรือเรื่องของที่อยู่อาศัย นอกจากนั้นท่านยังมีเกณฑ์ว่าจะได้รับผิดชอบงานที่หนักขึ้น จึงควรพยายามรักษาความสมดุลของชีวิตให้อยู่ในระดับที่พอดีและมีความลงตัวด้วยนะครับ ในช่วงนี้ท่านอาจมีการเดินทางเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเกิดขึ้น หรืออยู่ในช่วงปรับตัวให้เข้ากับสภาวะที่ทำงานก็เป็นได้เช่นกันนะครับ แต่ในเดือนนี้ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองที่อาจจะแกว่งง่ายขึ้นลงง่ายด้วยนะครับ ท่านอาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการเงินของตัวเองบ้าง ในท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะมีเรื่องให้ต้องหมุนเงินก้อน แต่ท่านก็จะสามารถผ่านไปได้อย่างราบรื่นแน่นอนครับ โดยภาพรวมแล้ว ท่านที่ทำงานประจำมีโอกาสจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ในที่ทำงาน ให้รับผิดชอบงานใหม่ๆเพิ่มเข้ามาค่อนข้างมากนะครับ จนบางท่านก็อาจจะทำงานไม่ทันก็เป็นได้ ส่วนในเรื่องของความรัก อาจมีช่องว่างในความสัมพันธ์ที่เกิดจากการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้อีกฝ่ายก็เป็นได้ครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมถุน ประสบแต่ความโชคดีมีชัย เงินทองไหลมาเทมา และมีความสำเร็จทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ